ครั้งหนึ่ง ในอดีต สิบสี่ ตุลาคม ได้รับการจดจำอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย วันมหาวิปโยค หรือวันวีรชนเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ดสิบเจ็ด ราย บาดเจ็บมากกว่า แปดร้อย ราย และสูญหายนับไม่ถ้วน จากการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ดำเนินไปสู่ความรุนแรงได้อย่างไร เรามาย้อนดูกันนะครับว่า บรรยากาศการเมืองยุคนั้น ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการมาเป็นสิบปี ก่อนจะมีการเลือกตั้งช่วงสั้นๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่จอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งครั้งนั้น ก็ตัดสินใจรัฐประหารตัวเองขึ้นสู่อำนาจเบ็ดเสร็จอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเต็มไปด้วยข้อกังขา แต่การรัฐประหารทำให้มีความหวังที่จะมีประชาธิปไตย ทำให้เกิดกระแสต่อต้านจอมพลถนอมกิติขจร จากนั้นประชาชนและในหมู่ข้าราชการ กระแสต่อต้านนี้ถูกโหม ได้ข่าวเฮลิคอปเตอร์ตก หลังกลับจากทุ่งใหญ่นเรศวร ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซากสัตว์ป่าที่พบเป็นชนวนทำให้ประชาชนโกรธแค้น ต่ออภิสิทธิชนชั้นนำในขณะนั้น โดยพันเอกณรงค์กิติขจร บุตรของพลเอกถนอมกิติขจร บุตรเขยพลเอกประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย และอธิบดีกรมตำรวจ